สวัสดีครับ พบกับผมซิงคูล่านะฮะ ใน Dragon Phophet เช่นเดิมนะครับ มาถึงเรื่องไข่ไข่กัน part สามแล้วเนาะ มาถึงเรื่องไข่แล้ว รอบนี้จะมา เจาะลึกการแคร์ไข่ วิธีการทำ วิธีการลูบไข่ แล้วก็เขาทำกันที่ไหน ทำอย่างไร โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเดิมนะครับ เป็นแพอันฟาร์มนะฮะ เริ่มจากแพอันฟาร์ม จะพาไปเป็นเมืองลอยฟ้านะฮะ เป็น อ่า เดี๋ยว ตามเดินตามผมนะกันกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มาลองอัดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะ โอเค สักครู่นะครับ โอเคครับมาต่อแล้วปรับภาพนิดนึงให้มันลดนิดนึงเนาะ จะได้ไม่กระตุกกันเยอะแยะนะฮะ มาที่ตัวตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละคร Sky Touch Dragon Knight นะฮะ Touches เอ่อ Dragon Knight นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อวาร์ปไปที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ที่ ที่นี่เลยครับ อ่านไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวโดนด่าอีกเนาะ โอเค ไปวาร์ปที่เมืองนี้กดกดกันเลยครับผม โอเค มาถึงหน้านี้เดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานนะฮะ ขอตัดไปก่อนเนาะ โอเคครับ มาถึงแมปตรงนี้แล้วนะครับ นี่จะเห็นคนแคร์ไข่ถือไข่กันเยอะแยะ แล้วก็มีมังกร กันเยอะแยะเลยนะฮะ เขาจะมาเป็นส่วนรวมเพราะว่า channel เออเป็นเมืองนี้นะครับ เป็นการรวม channel แบบว่า ถึงคุณจะอยู่ channel หนึ่งเพื่อนคุณอยู่ channel ห้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ พอมาอยู่ พอเข้ามาที่นี่ ทุกคนจะมาอยู่รวมกันหมดเลยนะฮะ มันจะไม่แยก channel นะฮะ ก่อนนั้นเราต้องไปแคร์ไข่ไปถือไข่ก่อนนะฮะ ต้อง ให้มาคุยกันตรงนี้นะฮะ จะมีคนยืนใกล้ๆกันเป็นผู้หญิง ใกล้ๆกับตัวที่เราวาร์ปนะเป็นผู้หญิงตัวนี้ก็มาคุยเลยครับ แล้วก็ไปที่แลนะฮะ กดพับวาร์ปมาถึงนี้แล้วนะฮะ โอเค มาถึง แล manager ครับ ตัวเดิมเลยแต่ว่ามันอยู่เมืองนี้ไง จะได้เดินไม่ต้องเดินไกลเนาะ แล้วก็กดสนทนาครับ เหมือนเดิมนะฮะ กดตัวนี้ให้ใส่ไข่ จัดการอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เหมือนผมจัดการโอเคแล้ว ผิดนะฮะ แล้วก็คุยใหม่ กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ I want to hold นั่นแหละ ถือขอถือไข่อะ แล้วก็เอละ โอเค นี่โอเคละ ผมถือแล้วนะ แล้วก็ เดินมาที่เดิม นะมันช้าหน่อยนะฮะ อันนี้ผมอยู่กับคุณเกตนะฮะ เกตหรือกัตนี่แหละไม่แน่ใจ โอเคเขาเป็นคนไกด์ผมนะ เป็นคนนำความรู้มาให้ คนชื่อนี้นะครับ ขอขอบคุณด้วยนะฮะ รอสักครู่เนอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวใกล้จะถึงละ ความพยายาม <laughs> นิดนึง อ่าแล้วก็ คือ มีประโยชน์ยังไงนะครับ การแคร์ไข่ การแคร์ไข่มีบทเดี๋ยว ไปก่อน การแคร์ไข่มีประโยชน์ยังไงครับ เมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ที่ Land Manager นะฮะ ไข่ผมที่ฟัก มันเป็นจำนวน สิบสอง วันนะครับ ไข่ที่ฟักเป็นจำนวน สิบสอง วัน ใครจะไปรอถูกปะครับ ก็มาแคร์อย่างนี้ครับ เพื่อน จะมากดให้ เพื่อนจะมากดดูไข่ให้ครับผม แล้วก็จะลูบไข่ พอลูบไข่มันจะทำให้เวลาเร็วขึ้น นะฮะ นี่นะครับ มันจะทำให้เวลาเร็วขึ้น ยิ่งกดมากก็ยิ่งเร็ว นะฮะ แบบ สิบสอง วัน ยิ่งกดคนหยดเยอะๆ มันก็ยิ่งลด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 มาให้เป็นฟักไข่เร็วๆ โดยไม่ต้องใช้ cash นะฮะ ไม่ต้องมี cash เพราะว่าเดี๋ยวพอเปิด Open Beta ก็ แผะมันต้องใช้เยอะนะครับ cash ในการฟักแต่ละทีนะฮะ โอเคครับ นี่เป็นการถือไข่นะครับสำหรับคนที่ให้มายืนอย่างนี้นะครับ แนะนำให้เป็นการเรียงแถวนะครับ เหมือนเหมือนฝรั่งเขาเขาตรงเซิร์ฟ เอ็น เอ นะฮะเขาจะเรียงเป็นวงกลม บางทีก็เรียงเป็นแถวนะฮะ เพื่อคนกด เพื่อคนลูบไข่มันจะลูบเป็นง่ายนะฮะมันจะเดิน มันจะเดินจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็แล้วแต่มันจะกดกันง่ายนะครับ แล้วก็วันหนึ่งวันเดียว วันละครั้งนะได้กดต่อคนอ่ะ เหมือน คน คนที่อยู่หน้าผมเนี่ยที่ขี่มังกรอย่างเนี้ยมากดผมวันนี้ แล้วก็วันนี้เขาจะกดของผมไม่ได้อีกแล้วนะครับ เขาต้องไปกดอีกวันหนึ่งเพราะว่ามันให้กดแค่ครั้งเดียวครับแล้วมีประโยชน์ยังไงสำหรับคนลูบไข่ให้ฮะ คนลูบไข่ให้มีประโยชน์ตรงที่พอกดมันสามารถได้เป็น เป็นเปลือกไข่เป็น essence เป็นไอตัวนี้ตัวดีลิทไข่นะฮะ แล้วก็เป็นผง ที่สามารถเพิ่ม ความสามารถให้กับมังกรนะฮะ แล้วก็ เป็นมังกรน้ำนะฮะ ได้มังกรน้ำด้วยนะฮะ นั่นแหละครับ มันจะมีประโยชน์กันเยอะครับ เขาเขาก็เลยอยากแคร์ไข่กัน บางทีเขาก็จะนัดกันมาเป็น clan เลยถือกันเพียบเลย เขาก็มากดกันนะ ตรงเมืองนี้แหละ ตรงที่นี้นะครับ โอเคเนาะ มาถึงเรื่องของการ วางไข่บางคนเอ้ย วางไม่ได้ทำอะไรไข่มันทำอะไรไม่ได้ ต้องออกจากเกมเข้ามาอย่างเดียว ไม่นะฮะ ให้กด อี เอส ซี นะฮะ ให้มีเมาส์ขึ้นมานะครับ เห็นตรงไข่ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่ฮอลเอ็กเนี่ยนะครับ ที่อยู่ข้างข้างเลือดเราเนี่ยครับ ให้กดคลิกขวาครับ กดคลิกขวาครับ มา มันจะปล่อย โอเคนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกเกมเลยนะครับ แล้ววิธี ลูบไข่ยังไง นี่เพื่อนถือไข่ใช่ไหมครับ ให้เรากด อี เอส ซี แล้วก็คลิกขวาที่เพื่อนครับ แล้วก็กดดูไข่มังกรนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นที่ตามที่เขียนนะฮะ ขอโทษที่กระตุกหน่อยนะ โอ้โห เขาตีกันมันเลย แป๊บนึง หลบ หลบ นั่นแบบ โอเค มาเหมือนเดิมนะครับ ไหนอะ เอ้า ดูไข่ก่อนดิ ดูไข่มังกร โอเคฮะ กดรูปมาครับ ปั๊บ ดูทางขวา ดังล่าง ล่างซ้ายนะ ได้ essence ม่วงนะฮะ ได้ essence ม่วงมาอันหนึ่งเห็นไหม ขนาดรูปไข่เขียวแล้วฮะ ยังได้ essence ม่วงเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ของคนนี้ไปแล้วใช่ปะครับ คนนี้บ้าง เขาก็ได้เวลาลดแล้วเราก็ได้ของอีก นี่เป็นไข่ม่วงนะฮะ กดปั๊บได้ Dragon Spirit Powder เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพมั้งเนาะ นะฮะ เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็คนนี้เหมือนกันเลยครับ กด อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดยืนเรียงกันเราจะกดง่ายครับ แล้วก็ดีดีกันทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับ ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็ได้ เวลาลด ฝ่ายหนึ่งก็ได้ ของ มาเล่นอีก นั่นแหละครับ ถือว่าดีเลยครับ แล้วเอ้ย แล้วเป็นช่วงแถมเนาะ เพราะว่าผมจะฟักไข่ซะหน่อย โอเค เรื่อง เอ่อ เรื่องแคไข่โอเคแล้วนะครับ รวมมาที่เมืองนั้นนะครับ ตรงหน้านั้นเลย แล้วก็ทำตามที่ผมบอกทุกอย่างเนาะ มันยืนเรียงกันจะง่าย แล้วก็จะได้ไอเทมกันเยอะ จะได้ฟักกันเยอะๆนะฮะ โอเคครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะฟักไข่ ลุ้นเนาะว่าจะได้ตัวดีหรือตัวไม่ดี นะ เดี๋ยวขอเรียกเพิ่มนิดนึง อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ออกสโมก โอนี่สโมกหรือเปล่า ออกซี่สโมก นั่นแหละ เออ เราต้องได้ตัว Royal Thorn อย่างเดียวนะฮะ ตัวอื่นผมไม่เอานะฮะ อัดเลย ไม่ได้นะ โอเค ผมต้องเอาตัวนี้อย่างเดียวเลย แลอยู่ แลอยู่ แลอยู่เยอะ เขาบอกเป็นตัวแล คุณ คุณนี่แหละ คนที่เป็นคนแนะนำผมเนี่ย เขา เขามีอยู่ เขาเปิดได้ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต้องได้สิเนาะ เอาเลย จัดเต็มอ่ะ ดูครับ แหม่ โอ้ ไม่ no ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ลองครับถ่ายเสร็จแล้วครับ
ถ่ายกำลังถ่ายอยู่เนี่ย เออไม่ได้อะครับเมื่อกี้ มังกรตัวนั้นอะ ไม่ได้ไอตัวสีฟ้าเฉยเลย
อืมทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ
ตัดหมดแล้วเออตัดหมดแล้วนะทั้งสองตัวเลย
เราฝากฝากแล้วเหรอ
พักแล้ว
ไม่ได้ตัวผมเหรอ
ไม่ได้ดิโคตรโคตรเครียดเลยเนี่ย
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เนอะเดี๋ยวเอาใหม่เนอะ
ยี่ ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์เองครับยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
เออยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองก็โอเคครับผม
ผมฟุกมา อืม แต่มันขึ้นเห็นตัวดำนะครับตัวดำแบบผม
เอ่อ อ่าอ่า ชื่อชื่อชื่ออะไรแล้วนะครับ
ผมมาเหรอ
ครับผม
ผมชื่อการครับ
ชื่อกัดนะฮะเรียกผิดเป็นเกสทุกทีเลยนะฮะ
ครับอืม
โอเคครับขอ
ผม โชคดีหน่อย
อ่า
ทีเดียวได้
ผมขอขอบคุณคุณเกสด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอืมทุกอย่างเลย ความรู้ทุกอย่างเนี่ยผมได้มาจากคุณเกสเกือบทุกอย่างเลยที่ผมเอามา อัดคลิปในวันนี้ที่ผมเอา แต่ละอย่างบอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละผมได้จากคุณคุณเกสคนนี้แหละนะฮะ เป็นคนคอยแนะนำมาตลอดเลยนะฮะขอบคุณคุณเกสมากนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำนะวิดีโอเผื่อใครยังไม่ได้ดูครับเพราะว่าตอนนี้มาถึงตอนที่สามกันแล้วนะครับทางด้านซ้ายนี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับเรื่องไข่ไก่แนะนำเรื่องไข่ปกตินะครับตอนที่สองนี่จะแนะนำวิธีการแลกเปลี่ยนไข่นะฮะตอนแรกนี่เป็นการฟักไข่ต่างๆนะฮะทางนี้สองทางขวานี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนไข่แลกเปลี่ยน essence ไข่ได้จากไหนไข่เป็นยังไงเมื่อไหร่หายังไงโอเคนะครับผมครับ